I love you.
ดูค่ะ มาดู พามาดูว่าเขี้ยวมีเงิน ตอนนี้ประมาณเก้าเดือนนะคะ เขี้ยวใหญ่ขนาดไหน เยอะขนาดไหน มาดูเลย ไหนดูสิ โห น่ากลัวมากเลยอะ ดูดิ เขี้ยวมีเงินอะ นี่นะคะ บางแก้ววัยเก้าเดือนดูเขี้ยว เขี้ยวเขาเยอะ ยาวมากเลยค่ะ ยาวกว่าเดิมเยอะเลย ดู โหย น่ากลัวมากเลยอะ แล้วคมด้วยนะคะ ตอนเนี้ย คมมาก ต้องคอยเลี้ยงแบบใจดี
ขอ ห้าสิบบาทนะครับ
ดูค่ะนี่
เดี๋ยวส่งด่วน ให้ครับ
<laughs> ทำแผลให้มีเงินนะ มีเงินเป็น เป็นอะไรอะ เป็นเหมือนเท้าเปื่อยอะ เท้าเปื่อยบวมๆแช่น้ำบ่อยนะคะ มีเงินชอบแช่น้ำ เนี่ยทายาเสร็จแล้ว ทายาเสร็จก็เลย ใส่ถุงเท้าไว้คืนนี้หนึ่งคืน พรุ่งนี้ก็จะแห้งค่ะ บวมเยอะมากเดินไม่ไหวเลยเจ็บขา เล่นน้ำเยอะแล้วก็เดินเก่ง ใช่ไหม ใช่ไหม ดูเขี้ยว นี่ดู เนี่ยเขี้ยวมีเงินเนี่ย รู้เปล่า เขี้ยวมีเงินน่ากลัวมากเลย เขี้ยวคมด้วย เขี้ยวคมด้วยค่ะ คมมากเขี้ยว แค่กระแทกมือมือบวมเลยอะ สบายแล้วอาบน้ำอยู่ห้องแอร์ นี่ ด้านข้างก็ทายาม่วงเหมือนกัน ด้านข้างมีเงินก็ เป็นแผล
พรุ่งนี้วันอะไรนะวันพุธ
ดูดูค่ะ พยายามจะกัดนะ พยายามจะกัด พยายาม ดูดูค่ะ โห ดูเขี้ยวเหมือน เขี้ยวเหมือนแดคูล่าเลย <laughs> เขี้ยวเหมือนเขี้ยวปลอมเลยอะ ดูจิ ยาวมาก ยาวจนน่ากลัว โอ้ย เขี้ยวยาวจนน่ากลัวเลยเนี่ย เด็กๆใครเห็นหมาอย่าเข้าใกล้นะคะเนี่ย เราไม่รู้ เนี่ยดูสิ มีเงินดุไหม ดุไหม มีเงินดุไหม ฮะ ดูมองตา <laughs> มีเงินดุไหมบอกสิ ฮะ ไม่ดุหรอก ไม่ดุหรอกเนาะ <laughs> แค่จะกัดเจ้าของเฉยๆ ตอนหงุดหงิด ใช่ไหม ใช่ไหม ใครจะกัดเจ้าของโดนตีนะ <laughs> โดนตีนะ ใครกัดเจ้าของโดนตีนะ ถอน ถอน ถอนหายใจ <laughs> ชอบถอนหายใจมาก มีเงินชอบถอนหายใจมาก ขี้รำคาญที่หนึ่ง ใช่ไหม ไหนดูเขี้ยวหน่อย โอ้โห เหมือนก้ามปูเลยอะ ขี้หงุดหงิดที่หนึ่งค่ะ เท่ไหมถุงเท้า ดูค่ะกลางวันนะ ตอนกลางวันทาแผลให้ดูเลียจนลิ้นม่วงเลยนี่ ใครดื้อต้องโดนตีนะ รู้เปล่าตีดีไหมเนี่ย ฮะ ตีดีไหมเนี่ย ตีดีไหม ง่วงแล้ว บายบาย บายบายครับผม บาย รำคาญแล้วเนี่ย บายบายครับผม บายบายครับผม โอ้โห ฟันเหรอเนี่ย นึกว่าจระเข้นะ ไม่เหมือนหมาเลย นึกว่าจระเข้ บายบายครับผม รำคาญรำคาญบายบายครับผม นอนดีกว่า นอนดีกว่า โอ้ยนุ่มจังเลย
สีม่วงไว้ ภาพ
นอนยัง นอนยัง ไม่ยอมหลับอ่ะ ไม่ยอมหลับล่ะ หึ สบายสบายสบาย สบายจังเลย หลับยัง บายบาย บายบายเพื่อนๆก่อน บายบาย บายบาย ขี้หงุดหงิดนะคะ ขี้หงุดหงิด นอนกันดีกว่าเนาะ บ๊ายบายค่ะ